สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเปิ้ลเหมือนเดิมนะคะเด็กๆ เด็กๆอยู่บ้านเป็นยังไงบ้างคะ ทบทวนบทเรียนที่คุณครูสอนไปบ้างหรือเปล่าคะ วันนี้เรามาเรียนทางออนไลน์เหมือนเดิมนะคะเด็กๆ ค่ะ วันนี้คุณครูเปิ้ลจะให้เด็กๆเรียนรู้นะคะ เส้นตรงเหมือนเดิมนะคะก่อนอื่นเราจะไปเข้าเนื้อหา เด็กๆได้รับหนังสือจากพ่อจากแม่หรือยังคะ คุณพ่อคุณแม่รับหนังสือไปให้เด็กๆหรือยังคะ ถ้ารับแล้วเด็กๆเตรียมดินสอ ยางลบนะคะ พร้อมที่จะเข้าสู่บทเรียนกับคุณครูนะคะเด็กๆ ค่ะ วันนี้เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูเปิ้ลจะมาให้เด็กเรียนรู้ใบงานเล่มสีเขียวนะคะ เล่มนี้นี่เองเห็นไหมคะ ค่ะ เป็นใบงานเล่มสีเขียวนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องลากเส้นนะคะ เส้นตรงแนวตั้งนะคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ เส้นตรงแนวตั้งหน้านี้กันเลยค่ะเด็กๆเด็กๆเห็นไหมคะ เส้นตรงแนวตั้งที่คุณครูให้เด็กๆดู เห็นไหมคะเด็กๆ มีรูปอะไรบ้างคะ เป็นรูปลูกโป่งนะคะ แล้วก็มีเส้นตรงแนวตั้งเห็นไหมคะเด็กๆ ดูพร้อมคุณครูเลยนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆลากเส้นนะคะเด็กๆ เรามาดูวิดีโอพร้อมคุณครูเลยค่ะ วิธีการลากเส้นตรงแนวตั้งเป็นยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ
เพื่อนอีกคนหนึ่งก็ลอยขึ้น เหมือนกับเส้นในแบบที่สองเลยนะคะ ในแบบที่สอง ลากเส้นตรงจากล่างขึ้นบน แบบนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ
ค่ะ เราไปดูวิดีโอกันอีกรอบนึงนะคะเด็กๆ
เพื่อนอีกคนหนึ่งก็ลอยขึ้น เหมือนกับเส้นในแบบที่สองเลยนะคะ ในแบบที่สอง ลากเส้นตรงจากล่างขึ้นบน แบบนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ
ค่ะเด็กๆ เด็กๆ ได้ดูวิดีโอกับครูเปิ้ลไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูเปิ้ลมีกิจกรรมสนุกๆ มาให้เด็กๆทำค่ะ เรามาดูตามใบงานหน้าเล่มเขียวกันเลยนะคะเด็กๆ ค่ะ เรามาทำตามกันเลยนะคะ เด็กๆ ค่อยๆลากนะคะ ตามตัวอย่างเลยนะคะเด็กๆ แล้วเวลาเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆ อย่าลืมส่งให้ครูเปิ้ลดูด้วยนะคะเด็กๆ ครูเปิ้ลรอตรวจของเด็กๆอยู่นะคะ ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืม ก่อนออกจากบ้านอย่าลืม ล้างมือ ปิดแมสให้เรียบร้อยนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูเปิ้ลขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ